ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพกับมื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเฮา เลาะข้างเฮือนข้างซ่านข้างเซเว่นน้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบักมี่เนาะ อ้อโลกดีขนาดครับพี่น้องบักมี่ก็ได้ คำแล้วครับมื้อนี้ คำแล้วจึงมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะวิถีชีวิตพอเพียงกับข้างรดน้ำต้นไม้อยู่ครับ หลังเลิกการเลิกงานแล้วก็ แวบ ออกไปหัวไปสวนไปรดน้ำต้นไม้อยู่พี่น้องเขาก็แล้วครับ บักมี่นาเฮือนนาซ่านแล้วครับหมักขนุน ดกดีอยู่ครับพี่น้องก็จะได้ปิดออกอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็จะปิดเข้าออกจักหน่อยมันดกโพด มันจะเฮ็ดให้หน่วยบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซ่านเท่านี้แหละครับก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนพุ่นก็ได้การอยู่ครับ ทางคุณก็หลายหน่วยอยู่ครับพี่น้องคุณ มักขนุนมักขนุน มักพี่บ้านๆเนาะเจ้าพันธุ์นี่ยังบุพี่น้องไงวิถีชีวิตพอเพียงกับมักปลูกกับปลูกอย่างเดียวจังหวานั่นแหละครับ ส่วนมากทั้งพี่ก็หลายหน่วยเติมอยู่พี่น้องนี่ก็ได้ พอได้ เอาไว้แต่อยู่แต่กินเนาะปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องนี่ หลายหน่วยอยู่ครับ บักมีแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับ หน่วยรวมใหญ่ละอีกจังน้อยวิถีชีวิตพอเพียงจังที่ จังสีทยอยปิดเข้าออกเนาะเมืองตะกอนมาด้วยเลยเขาสิอุดมสมบูรณ์หน่วยใหญ่แน่พ่อได้อยู่ได้กินแข่งสิปิดเข้าออกครับ เอาไว้จังสีเขาสิบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง โซนข้างล่างนี่ก็เติมนึงอยู่ครับพี่น้องนี่ก็ได้ ต้นนี้ประมาณยี่สิบสามสิบหน่วยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าก็ เดี๋ยวจังเลือกออกเนาะครับ หน่วยมันใหญ่ๆเขาจัง เขาจังทยอยเอาออกครับเบิ่งแล้วก็ มันดกไปครับพี่น้องเนี่ยถ้าดกหลายก็ ย่านหน่วยเขาบ่ใหญ่เนาะเฉพาะต้นนี้ก็ประมาณโอ้ยี่สิบหน่วยอะไรอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มันมันหลายโพดเนาะ หลายละยานเขาบ่ใหญ่ดอกครับ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาเลยเมืองครับพื้นไปข้างบนพุ่นก็หลายหน่วยเติบอยู่พี่น้องเอ้ย หน้าเฮือนหน้าซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละ จังขัดเลือกเอาหน่วยงามๆไว้เนาะพี่น้องไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนี่ยก็ได้วิถีชีวิตพอเพียงเลี้ยวเมืองหลายมือแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ปิดออกอยู่ สิเลือกเอาแต่หน่วย หน่วยที่มันสมบูรณ์ไว้เนาะหน่วยใดบ่สมบูรณ์เขาก็บ่ไว้แล้วครับ เติมเรื่องอยู่ครับพี่น้อง หมูมีแบบบ้านๆเฮา ปลูกไปอยู่ไว้กิน หน้าเฮือนหน้าซ่านเฮานี่แหละครับพี่น้องเออค่ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวออกไปตั้งพุ่นก็เริ่มค่ำแล้วครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านกลางทงกลางทา ของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับเอาบรรยากาศ ต้นบักเพกำลังเป็นหน่วยงามๆซะพี่น้องเนี่ยปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งก็ เอาลงมา อยู่มากินแล้วก็เติมนึงแล้วครับต้นอยู่ข้างสวนทั้งทั้ง อ่าป่ากล้วยพุ่นก็สุกแล้วครับพี่น้อง ปิดลงมาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปแล้วล่ะให้แจกพี่แจกน้องเข้าไปแล้วล่ะครับ บรรยากาศที่เก่าที่เดิมครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงตัว หน้าเฮือนหน้าซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไว้เริ่มแห้งเริ่มแล้งเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ นะ หน้าเฮือน หลังใหญ่ยกให้น้องห่านนี่แหละครับพี่น้องเนี่ย ผมมีพายุเนาะว่าสิไปขึ้นไปเปิดไฟครับอยากคำแล้วพี่น้องเลย วิถีชีวิตพอเพียงก็จักหน่อยจังสิไปเปิดไฟไว้ ผมมีพายุก็เตรียมไว้จังซี่แหละครับพี่น้องเลย บรรยากาศ หน้าเฮือนหน้าซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับ ดอกบักม่วงครับโอ้เต็มเลยพี่น้องอะเป็นช่อดอกไม่ค่อยชัดเนาะพุ่นก็ได้ ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซ่านก็ได้การอยู่ครับ อย่างต้นนี้ก็ ดอกบักม่วงก็เต็มเลยครับกำลังเกิดดอกเกิดช่อเนาะพี่น้อง โซนทางพี่มากอะ เลี้ยวขึ้นไปทั้งเทิงพุ่นแล้วก็ เป็นดอกเป็นช่อเต็มเลยปีนี้รายการอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าบักม่วงเขาก็ กำลังเกิดดอกเนาะ ดอกหลายคักพี่น้องเลยดีว่างั้นเลยฝนตกลงมาห้ามดอกบักม่วงก็โอเคอยู่ครับ ก็พอได้ คือที่จับหน่วยดีดอกพี่น้อง ดอก ดอกบักม่วงนี่ก็สุดยอดเลยครับ เต็มเลยครับ กำลังเป็นดอกเนาะบักม่วงบ้านวิถีชีวิตพอเพียงเลยก็ได้ปลูกไว้ก็ เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแล้วครับพี่น้องก็โอเคอยู่ครับ ทุกปีก็ได้เติบนึงอยู่ครับพี่น้องบางนี้ก็ได้เอาไว้ถ้า ถ้า เฮ็ดบักม่วงกวนเนาะกินบ่ทันก็เฮ็ดบักม่วงกวนแล้วครับพี่น้องเอาบรรยากาศอยู่หน้าเฮือนหน้าซ่านนี่แหละให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเด้อครับ หลังจาก หลังจากวิถีชีวิตพอเพียงรดน้ำต้นไม้แล้วก็ สิขึ้นมาเปิดไฟ บ้านน้องห่านไว้ ก็เลยเลาะเห็น บักขนุนบักมี่เนาะ กำลังเป็นหน่วย อันต้นนี้ก็ ปลูกไว้ก็ได้การนี่ก็พี่น้องเนี่ย บักมี่ก็ได้ปลูกไว้ก็โอเคอยู่ครับกำลังเกิดหน่วยเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ เดี๋ยวจังมาย่อยทยอยเอาออกครับเพราะว่าหน่วยใดมันบ่เต็มเขาก็ เอาออกเนาะแกงเบี้ยแกงนอกไปซุปแล้วครับไปแกงไปซุปเนาะบักมี่ก็ได้ ก็บ่ได้เอาถิ่มหรอกครับพี่น้อง เอาให้พี่ให้น้องเอาแกะไป เอาไปซุปเอาไป แกงก็ได้ครับผู้มักแกงก็มีครับแกงบักมี่บักขนุนเนาะ วิถีชีวิตพอเพียงก็ ขันไล่เนี่ยก็ปิดออกแล้วครับพี่น้องมันสิได้ใหญ่ บรรยากาศหน้าเฮือนหน้าซ่านที่เก่าที่เดิม บรรยากาศ คำแล้วพี่น้องมาเนี่ย หน้าเฮือนหลังไงของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละเห็นบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเขาตัว บรรยากาศอยู่ หน้าบ้านหน้าซองเขาเนี่ยแหละครับอ่ะฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปที่พี่น้องเขาในเมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ